อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับอัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Z แปดร้อย นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ หล่อๆเลยนะครับผม มาพร้อมท่อ Ar ลั่นๆนะครับยางหน้าหลังเต็มนะครับ ทำสีขาวมานะครับ ทะเบียนสวยครับ มีปลอกแฮนด์กระจกปลายแฮนด์นะครับ มือคลัตช์มือเบรกครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ รถรวมๆสวยนะครับผมมีตำหนิตามการใช้งาน ประมาณนี้ครับราคาแสนสามเก้านะครับเล่มครบโอนเลยนะครับผม ภาษีหกหก เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับไมล์แท้นะครับ ทีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบๆครับ ประมาณนี้นะครับผม ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ